บุย det ser farligt ud แล้วเนี่ยเนาะ
Prøv at se vejen. Prøv at se vejen.
ไปเห็นไหม ไปเห็นไหม
Ej, jeg er ikke bange.
Er du ikke bange for? นี่
Bolden kommer.
เราไปเริ่ม ต้นกัน
Skal jeg så gøre det? Må jeg gøre det her?
ซ้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋ามาเจอกับพวกเรากับช่องอิสานเดนมาร์กอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวมนจะพาพี่น้องไปเก็บหัวแครอทนะคะ
Mor? Lige.
<laughs> ที่เห็นโชว์นิ้วนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ วันนี้ได้เล็บใหม่นะคะ ได้เล็บสวยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้พี่น้องดูอีกทีนะคะ ก็เดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บแครอทนะคะ เดี๋ยวมนจะพาพี่น้องไปดูแครอทนะคะ ที่ป่าเขาปลูกไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ
Når det
พี่น้อง
Jeg skal lige støvle.
ตอนนี้ยังหัวไม่ใหญ่นะคะ แต่สามารถนำมาทำกับข้าวได้แล้วค่ะ อย่างนั้นเหรอลูก โอเค ของพี่ย่าก็มีอ่ะลูก ย่าไปโชว์ดิ
Okay. Okay.
หนอ โอเค อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค โอเค พายาจ๋า เราจะไปเก็บอะไรกันคะ
Superhero.
โอ้พอแล้วพอแล้ว
Booty, booty, booty.
เอาอย่าเด้อสิลูกอย่าเด้ออย่าเด้อ หนูมาใกล้ตรงนี้ หนูมายืนตรงนี้ เนี่ยจะได้เห็น เนี่ยยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ แล้วก็อย่าเด้อ
Nej. ป้าจ๋าป้า กดกระดิ่ง
เดี๋ยวแม่ เอาใหม่หนึ่ง
ให้หนูค่ะ กดกระดิ่งให้หนูค่ะ Se, de her to katte.
เนี่ย
Ja.
โอเค
Og alle de her passer.
ค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวตามพวกเราไปเก็บแครอทกันเลยนะคะ
Der skal vi plukke gulerødder til at lave mad. Let's go.
Let's go Let's go.
ค่ะพี่น้องจ๋าก็ตรงนี้นะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ แครอททั้งหมดที่ปลูกก็มีอยู่ที่5แถวนะคะ ตอนนี้ยังโตไม่เต็มที่นะคะ พี่น้อง ที่เห็นนี่คือฝาเข้ามา ดึงหัวออกไปทำกับข้าวนะคะ ก็ แครอทถ้ามันปลูกหรือว่าหว่านเม็ดใกล้กันเกินไปหัวเขาก็จะไม่ใหญ่นะคะ พี่น้องต้องคอยถอนออกด้วยนะคะ พี่น้องถ้ามันอยู่ติดกันเกินไปนะคะ เดี๋ยวหัวมันจะไม่โตนะคะ อ่าฮะ
Det var to.
โอ้ยระวังเล็บนะลูกนะ
Mama.
ฟายาระวัง เล็บด้วยนะ ทำค่อยๆนะคะ ก็วันนี้เราจะเก็บหัวแครอทเล็กนะคะ พี่น้อง เอาฟายาดึงได้ไหม นี่ เนี่ยย่ามาดึงตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ตรงนี้นี่นะเราเอาหัวแครอท เล็ก
Skal jeg? Skal vaske mig gulerødder?
ๆดึงไม่ได้ต้องไปเอาฝาขุดยังไงวะ เนี่ยนะ อันนี้ อ่ะ เนี่ย ฮะ อุ๊ย อุ๊ยเล็บ โอ้ย อิลาแม่บอกว่า โอ้ยเนาะ โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดที่เนี่ย
Det klister alligevel stadig.
โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ต้องระวังนะลูกเดี๋ยวเล็บหลุด
Kan du tage dem på mig?
ยันยาระวังเด้อเล็บฟ้ายาหลุดแล้วเด้อเมื่อกี้น่ะ ฟ้ายะ His night ล่ะหลุดแล้วนะ
Må jeg se? Hvad for en? Den her, den her, den her.
โอ้ ปาดสามออก อันนี้ระวังนะไม่งั้นเล็บหลุดเหมือนน้องนะ โอเค อ่ะ อันนี้
ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แครอทตัวใหญ่ค่ะพี่น้องอันนี้บอกแครอทตัวใหญ่โอ้โอ้ยโอ้ย
อันนี้
อันนี้ตัวใหญ่
Hvor er de andre? Hvor er de andre, mamma?
เดี๋ยวเข้าไปบ้านก่อนแล้วค่อยทำไปตัวใหญ่อันนี้เอาอีกตัวนึงอันนี้แครอทเขาเรียกเป็นหัวนะลูกตีอีกตัว ต้องเรียกว่าหัวใหญ่
Jeg vil.
นี่นะ โอ้ก็เริ่มโตแล้วนะ วันนี้เราเอาจะไปทำแครอทอบนะคะอบเนย วันนี้เราจะเอาแครอทไปอบเนยกันนะ อันนี้ต้องดึงก่อน เอาให้ลาเฮ็ด สิเก่งแท้ โอ้โห
Må der også være små?
เก่งจังเล ย
Den her er mærkelig.
อุ้ยมันมีสามขา
Den her er mærkelig.
อันย่าแครอทฟายามีสี่ขา เอาดึง
Ja, kartofler.
เออระวังอย่าใช้เล็บอย่างนั้น เดี๋ยวแม่ดึงเอง เดี๋ยวหมัวดึงเอง
Nej, den der.
ใส่โอ้ยดึงไม่ได้ดอกลูก หัวมันขาดแล้ว เออเอานี่ดีกว่า โอเค เออเอออย่าเห็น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  นี่ เดี๋ยวนะ โอ้ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันโตเต็มที่แล้วนะคะ เยอะมากๆเลย
Så.
นี่นะคะ เสร็จแล้วแครอทอบนะคะ แล้วก็กินกับอกไก่นะคะ แล้วก็มีน่องไก่ด้วยค่ะ โอเค ใครจะลองชิมอ่ะคะ อันนี้ลองชิมนะลูกนะ เอ๊ะ ลองชิม โอ๊ะ นี่นะ โอเค โอเค อ๋อ ลูก เจ็บตรงนี้ เดี๋ยวหมอเป่าให้นะ เจ็บตรงไหนบอกหมอสิ
Jo, her. Jeg kan se en mærke.
ไหน
Om bag. Om bag.
อู้ Eller hvad?
Nej, det er her.
โอเค
Må jeg nu smage?
โอเค โอเค เอา ให้หนูจะเอาอะไร โอเคนะ แม่ตักให้แม่ก่อน
Det er varmt.
อ่ะ
Bagefter så skal vi lave som om vi er ligesom
Jeg help you.
พี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ